บอกเลยว่า part นี้จะมาต่อกันนะครับผมกับการสู้ part นี้จะเป็น part สุดท้ายแล้วก็เป็นได้ อย่า โอ้ รู้จักว่า part สุดท้ายไหมฮะ Tomb Raider part สุดท้ายอุ้ย คนเล็กเนี่ยเก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อน โอ้โหเต็มหลังอย่างนี้บอกเลยเจ็บ อย่า อ้อ คืออะไร ดีเป็นเบสบอลเลยนะ
Like a time bomb set in motion, we knew that we were destined to explode. And if I had to point
แล้วขอสวัสดีชมทุกท่านอีกครั้งนะครับผมนะรายการไดผู้ประกาศจากรายการกระตุกทีวีวันนี้อยู่กันในเกม Tomb Raider part สุดท้ายของจริงแล้วนะ หรือเปล่า สุดท้ายหรือเปล่าไม่ทราบนะครับผม สุดท้ายจริงๆไหมนั่นก็ เฮ้ย โอ้เชิ ตัวมันเป็นโล่หมดเลยนะไม่สามารถทำอะไรได้เลยทีเดียวเชียว อ้าวจ้า โอ้ โอ้ ยิงจังเลยแบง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  ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ อุ้ย ใจเย็น โอ้โห ลงไปนอนเซิร์ง อุปกรณ์ช่วยเล่นเนี่ย อุปกรณ์ช่วยเล่นนะเนี่ย โย พอไม่ อุ้ย มันรุนแรงเหลือเกิน โอ้ย เขาบอกว่าจะไม่ให้ตีหลังนะ โอ้โห ยิงไม่เข้าโอ้ย คืออะไร อุ้ย ทำไมความรู้สึกมันสู้ยากเหลือเกินเดี๋ยว รูท Achievement unlock เฉย เออ อุ้ย อย่าขอร้อง ขอร้องน้องอย่า ขอ อุ้ยอย่าอีกแล้วเหรอ เอาฟิว ที่ซ้ำรูทแป๊บ นี่แผ่นหลังแผ่นหลังนี่ยิงเข้าไป เอาไว้ กดได้ ยิงเข้าไปที่แผ่นหลังนี่ตุ๊ดอีกแล้วแล้วกดปุ่ม อุ้ย บอกเลยเฮ้ย เอ้ย จ้า เทพ หัวลั่น อย่าเอามือบัง อุ้ย ตัวมันใหญ่เหลือเกินใจเย็น headshot โอ้ อุ้ย อย่า โอ้โห เดี๋ยวว่าเรียกว่า step โอ้โห step ยัง อุจ้าจะปะจะจะ เกือบแล้ว เข้าที่หลังหนึ่งนัด แล้วกด F ตอกหัว งัดกะโหลก สักครู่นะครับ แล้วครับเรามาต่อกันเลยดีกว่าเมื่อกี้ไปดูวิดีโอมานะฮะแต่ว่ามันก็มีแปลกๆอยู่เหมือนกันนะฮะกระตุกกระตุกนิดหน่อย เดี๋ยวก่อนไปเนี่ยรู้ก่อนได้ไหมมีอะไรรู้ไหมนี่ ไอ้ยักษ์เมื่อกี้ฆ่าแทบตายไม่มีอะไรเลยอะดูดิ โอ้โห เซาเว ไม่ใช่ แล้วครับ part นี้ไปไหนเนี่ยไปนู้นเหรอ เราต้องไปช่วยนะแซงของเราเราจะเจอใครครับผม บอกเลยว่า part นี้นี่จะเป็น part สุดท้ายจริงๆแล้วนะถ้าเกิดผม cast จบเนี่ยโอ้โหเกมแรกที่ cast จบไป channel เลย เอาแล้วธนูหายไปแล้ว เฮ้ยเอากดอะไรไม่รู้อะไรไม่รู้เมื่อกี้อย่าพึ่ง มองไม่ชัด ปักเข้ากลางล่าง อย่า ยิบเอ้ยโย ย เอาพกมา ยิงทันควัน มาแล้วโอ้โหพกคู่เชย โอ้เท่เลยมาแล้วอยู่ไหน อยู่ไหน หล่นไปเลย โอ้โห นี่เลยครับคือที่มาของลาล่าครอฟ แม่สาวปืนคู่ของเรานั่นเอง เข้าแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วใจเย็นแซมใจเย็นลูก ปักเข้ากลางใจ บอกเลยว่า part นี้นี่สุดยอด กลางใจชาวร็อกเลยทีเดียวเชียวโอ้เขาจะล็อกโอ้โหสุดยอด สุดยอดจริงๆนะครับ แล้วก็ฆ่ากันสำเร็จแล้วนะครับตอนนี้ลาล่าจะมาช่วยแซม
Sam.
แซมโอ้แซมโอ้ขอบคุณพระเจ้าแซมโอ้
Oh.
อันนี้ไม่ต้องแปลเนาะ
Lara.
ว่า ลาล่าเกิดอะไรขึ้นเหรอ
What's happening?
อ๋อ
I'm here.
ฉันอยู่นี่ ไม่สนใจ
You're safe now. It's okay.
เธอปลอดภัยนะ
You saved me.
ใช่ฉันปลอดภัย You save me I knew ฉัน
I knew you would.
รู้
I made you a promise.
นายเธอช่วยฉันฉันรู้เธอทำได้
Let's get you home.
ทำตามสัญญาไง กลับบ้านกันเถอะ โอ้แสงแดดครับแสงแดดแรกของวันนะกลับมาส่องที่โอ้โหสองคนนี้เลยทีเดียวเชียว แหมสุดยอดไปเลยนะครับ หลังจากนี้เราผจญภัยกันมาถึง 17 part ด้วยกันในสำหรับ Tomb Raider นี่คือ part สุดท้ายกันแล้วนะ ยืนมาเลย ยืนมาเลยโอ้แดดแรกของวันนี่ได้เห็นแสงแดดกันแล้ว นะครับผมและรายการกระตุกทีวีทุย คืออะไรคือกระตุก โอ้ยจบแล้ว โอ้
There's Lara!
เฮ้ยนั่นลาล่า
She's got Sam!
เธอพาแซมมาด้วย
She did it.
เธอทำได้ เธอทำได้ โอ้โหนี่มาช่วยเลยครับผม แหม
I think she's going to be okay.
ฉันคิดว่า เธอน่าจะปลอดภัยน่าจะโอเคนะน่าจะปลอดภัย
What happened up there?
เกิดอะไรขึ้นด้านบนอ่ะ
It's over.
มันจบแล้วแหละเราควรจะออกมาจากที่นี่แล้วแหละ
We can go now.
All right, let's get the hell out of here.
งั้นเรา ออกจากที่นี่กันดีกว่าแปลอะไรไม่รู้นะฮะแปลตรงไม่ตรงก็ขออภัยด้วย หายไปนานครับสำหรับ Tomb Raider บอกก็ได้เลย
I've been so blind, so naive.
โอ้โห มีโซบายโซนิฟคืออะไร
For years, I resented my father, doubted him like the rest.
Father หนึ่งโอ้โห double him like the lead โอ้
But he was right about so much.
ไม่แปลแล้วกันนะส่วนนี้
I just wish I could tell him that now. There are so many mysteries that I once dismissed as mere stories, but the line between our myth and truth is fragile and blurry.
บอกได้เลยครับ ว่า ในที่สุด เราก็เดิน ทางมาถึงจุดจบของตัวเกมกันแล้วนะผมแหม
I need to find answers.
<laughs> จบแล้วจบเกมแรกใน channel แต่ก่อนจะจบนี่บอกเลยว่าเป็นปี
I must understand.
เกมออกมาจนเกมนี้เก่ากึกไปแล้วนะ Dragon Triangle South Japan สามเหลี่ยมมังกร ทางใต้ของญี่ปุ่น
Nice cold mango smoothie.
น่าโจ mango smoothie
Before her ballet class.
Need anything?
ต้องการอะไรไหม
Don't rightly know what happened to you on that island. Judging from those wounds and that look in your eyes, I'm guessing I don't want to know.
โอ้โห บอกเลยว่าไม่อยากแปลฟังกันไปแล้วกัน นะผมแปลไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
We'll be home soon.
บอกได้เลยครับว่าในสุดแล้วก็เดินทางถึงจุดจบของเกมกัน แล้วนะครับ
I'm not going home.
I'm not going home ฉันไม่กลับบ้านเลยเอ้ยแปลอะไรแปลตรงเกินไปหรือเปล่า โอเคครับผมสำหรับรายการ Lacker Gamer TV วันนี้ก็ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ครั้งหน้านะครับผม บ๊ายบาย เย้